สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ใครเนาะมาบีบแต่ปิ๊ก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 อยู่ครับ เอฟ ซี เออ หมาก็ถาม นะฮะ รถใครนี่เนาะ นะ พี่น้อง รถใครครับ เอฟ ซี โอ้ล่าสุดนะฮะพี่น้อง แอดในโพธินะก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ นี่ มาหอดแล้วมาหอดแล้วพี่น้อง โอ้ล้างรถใหม่ซะด้วยนะครับผม อย่าเฮาลูกอย่าเฮา ลูกลูกไม่ต้องถามไม่ต้องถามนี่คนดังคนดังนะนี่ นะฮะ โอ้โหหวัดดีปีใหม่หวัดดีปีใหม่โอ้หวัดดีปีใหม่จ้า
ปีใหม่โพยเพะ
โอ้ทู มาแบบใหม่โอ้โหเออเด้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 อ
เป็นไงพร้อมไหม
อืมโอ้ โอ้ยผอมลงเลยพี่น้องเอฟ
เออทายทายจ้ะ
ซี อืม
สวัสดีครับโอ้โห
อื ม
เป็นยังไง
สวัสดีค่ะก้อย ค่ะ
นั่นน่ะ
นี่สวัสดีค่ะ
นี่ต้องเอาไปสอน
คนเลอไอ้
น้องน้ำตาลด้วยหวัดดีแบบนี้แก้วดี
นี่นะฮะ <laughs> นี่หลานๆก็มาทานข้าว
โอ้เฮ็ดหยังกัน
มาจ้าแท้มากินข้าว กินแล้วบอก
โอ้โห
มาแต่พุ่นละ
เจ้าเฮ็ดหยังนี่
ส่งหมู
สมหมูสมหมู
ส้มหมู
เออ หมูค่อยมาจากบ้าน
ส้มหมู
อืมไม่สมหมูเฮากินมานี่
อ่ะเฮ็ดอีหยังกินแบบเฮ็ดยังไงแบบนี้
ข้าวกับปิ้งตัว
เอ้า
อันนี้คือเอาไปปิ้งงั้นบ่นี่
แมน
แล้วก็ไปปิ้งกินยามมื้อเช้ามื้อแลง
อ๋อ
โอ้มาได้จังหวะเวพอดีเลย
โหมา มาถึงก็ไม่รอช้า
กินตำมังมุงเลย
อืมเอากระถินมาให้เลยมากระถิน น้องพงกินไม่ได้นะคลำนะกระถินนี่คือไม่ได้เลย
ที่เรือโบนัสนะ
อ๋อ
ใช่มันคลำ
ล่าสุดนะฮะพี่น้องเออ
ฮะ มีอะไร
เอาไหนๆก็มาแล้วนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
เห็นยัง
เขาโทรมาบอกผมแล้ว
อ้าวเหรอ
ผมเนี่ยบอกว่าบ้านช่างพงช่างพงไหน
อ่า อ่า
กูจะบอกยังไงดีวะว่าฝากไว้บ้านช่างพงเนี่ย
<laughs>
อันบ้านที่มันอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันไหนอีกโอ้ยข่อยก็รู้เจ้าหาเอาข่อยวะ
อ่า
ของมาส่ง
นะ อืม
ใช่แต่ ข้างในคืออะไรยังไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ตอนแรกนะคิดว่าเป็นของผม แต่พอดีผมมาดูเอ้ยมันไม่ใช่
อืม มันเป็นชื่อนายโพธิเฉย
อืมใช่เป็นของนายโพธิก็เลยไม่กล้าแกะ นะ
กี่กล่อง
ฮะสองกล่อง
สองกล่อง
นี่
เราเอาไว้คลิปหน้าดีไหม
ใช่
คลิปหน้าดีกว่า
อืมคลิปหน้าดีกว่าเนาะ
จะพึ่งคลิปนี้ไปไง
เป็นไงเป็นไงสบายดีไปเที่ยวไหน
ผมเนี่ยสบายดีมาแม่
อ่ามา
ข้างในนะผมฝากถึงอยู่เมื่อเช้านะ
<laughs> เออ
โอ้สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดี
นี่
ครับ
ปีใหม่จ้า
โอ้โหช่องใหม่มาแล้วท่านผู้ชมทุกท่านนะ
อ่าช่องใหม่ อ่าเอฟซี
นี่ไงช่างใน
โอ้โห
เออ
มาถึงบ้านแล้วนะ
<coughs>
เป็นไงเป็นไงผมไม่อยู่เหงาไหม
เหงา
เฮ้ยผมมาปุ๊บคึกคักเลยเนาะเสียงเจ้าเจ้ามาเลย
ใช่เสียง
ใช่ไหม
บีบแตรมาตั้งแต่นู้นเลย
โอ้
บอก
ยนี่คือเอกลักษณ์
ใช่สัญญาณบอกให้ถือกล้อง
เออมันต้องอย่างนี้ถ้าผมมามันไม่ไม่ไม่เงียบ
เออ <laughs>
ไม่เงียบ
อืม
ใช่ถ้ามาเงียบวันไหนแสดงว่าใครทะเลาะกับเมีย
<coughs> เห็นเมื่อวานลงคลิปบอกว่าเตรียมเดินทางไปบ้านช่างพง
มันต้องมีเรื่อยๆนะคลิปนะ
เฮ้ย ผมเลยบอกว่าเอ้ยพ่อพ่อนายโบที่จะมาหาเออคิดว่าจะไปหาอยู่ที่อุดรนะ <laughs> โอ้
ที่ไหนได้เตรียมตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่เตรียมแต่เมื่อวานอืม
ล้างรถเมื่อวานเตรียมล้างรถเฉยๆใช่
เหรอ อันนั้นมันเป็นคอนเทนต์
อืมอย่าไปพูดเยอะ
อืมเข้าใจเข้าใจนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
แล้วยังไงเนี่ยผมไม่อยู่เป็นไงไปลุยบ้านลุยเดียวไหมหรือไง
เหงามากเลย ไปอยู่มันไม่ได้ไปแค่เมื่อวานนี้
อ๋อ
วันนี้ก็ไม่ได้ต่อไฟไม่ได้เดินสายไฟก็เลยไม่ไป
เนี่ยแล้ว
อ๋อเป็นไงเหงาไหม
เหงาสิ ไม่มีใครกินลาบกันไหนด้วย
อืมคิดถึงกันไง
ของโปรด
สายสายบิ้วไม่อยู่เหงาเลย
เออ
ใช่
<laughs>
สายบิ้วไม่อยู่เหงาเลยใน เอฟ ซี
อืม
ช่างพงเราเป็นไงเห็นได้ข่าวอุ้ย
เอออย่างนั้นแหละช้างเหยียบช้างเหยียบมันต้อง
คิดดู
จัดหนักจัดเต็ม
นะคิดดู เอฟ ซี เขาเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบยังไง
ผมกับช่างพง
อ่า
ไม่เหมือนช่างพงเลยเนาะ
ทำไม
ก็ครื้น
เออ
ตุ้มโฮม
เออตุ้มโฮมเครือญาติไง
ผมนั่งกินข้าวงกงกงกสองคนเหงาก็เหงา
<laughs>
เงียบก็เงียบลูกหลานเนี่ยก็ไม่มากินด้วยเลย
เออ เหรอโอ้นานๆเนาะนานๆได้กลับบ้านก็จัดเต็มที่เลย
ใช่ ผมก็นานๆกลับบ้านนะ
อืม
ไม่ได้กลับทุกวัน
เหรอ ทำไมไม่จัดล่ะมันเงียบ
แต่มันเงียบ เงียบคิดดูซื้อหมูกระทะไปยังไม่มีใครกินเลย
อืม เหรอ
ใช่ไปเรียกบ้านโน้นบ้านนี้มาไม่มีใครกิน
เออ
มันแปลก
อืมเป็นอะไร
ปีนี้อ่ะมัน เหงามันเงียบ
ไม่เหมือน น่าน่าจะไปหาผมนะ
ใช
โอ้โห
่ แต่ว่าปีหน้าญาติๆกลับมาเยอะน่าจะคึกคักอยู่
<laughs> เหรอ
ปีนี้ไม่รู้มันเป็นยังไงมันเงียบ
มันเงียบ
เงียบจริง
ไม่เหมือนช่างพงเลยช่างพงเอาเต็มที่เลยบ่
ใช่ช่างพงดูแล้วน่าจะหนักอยู่พอสมควรได้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ <laughs> โอ้ยข้าวเพิ่งเพิ่งจะได้กินนี่แหละ
แทบจะไม่ได้กิน
<laughs> มันน้ำกินไม่ได้นะฮะอืม
ล่าสุดนะช่างพงเพิ่งจะได้กินข้าวใน
<coughs>
เอฟซี
ใช่
นึก
โอ้ขับรถมาเนี่ยอือหือ
จะหลับแล้วไม่หลับแล้ว
ใช่ <laughs> มาเจอด่านอีกนะอืมเจอด่านก็โอ้เหมือนเออผมแต่งตัวเหมือนตำรวจเนาะใส่แว่นตาเข้าไปรถกระจกลงมานี่
อืม เอาไปไป
ไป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 ครับไปครับเชิญเชิญเชิญครับเออนะ
เออ ส่งได้อยู่นะ เอฟ ซี
อืมส่งได้ส่งได้
ส่งยังเป็นผู้ดีอยู่เนาะ
ใช่ส่งเป็นผู้ดีอยู่นะ เอฟ ซี ขนาดตำรวจเนาะยังเฮ้ยคิดว่าเราเป็นตำรวจนะ
ผมก็เห็นทรงช่างพงได้ผมก็เลยหาซื้อเสื้อคล้ายๆกันมาใส่
เออนี่
ก็เจอด่านก็ไปไปไปตลอดเหมือนกัน
อืม ก็นี่ไง
อื
นี่ไงสงสัยตำรวจเห็นตรานี่แหละ
ม โอ้โห เหมือนเหมือนใช่ไหม
อืม อืมเหมือนเหมือนตำรวจ
นี่นะสีก็มาถึง
นะ
นะมาถึงก็
<coughs>
ดีใจเนาะพรุ่งนี้เราลุยไหม
เขาจะรออะไรล่ะ
เนาะพรุ่งนี้พร้อมหรือยังเนี่ย
ฮะ
พร้อมเสมอ
โอ้อันนี้
อืมช่องใหม่ก็พร้อมเสมอ
ช่องใหม่เนี่ยเราไม่อยู่เหงาเลยคอนเทนต์แทบจะไม่มี่เลย
ใช ใช่
ผมก็น่าสงสารโอ้ถ้าเกิดเราไปนานนี่ตายว่ะ
รู้ไหมทำไมผมลงคลิปน้อย
เออ
มันไม่มีเวลาจะลง
เพราะว่ากินตลอด
จะกินตลอดตั้งแต่วันที่สามสิบ
เออ
ยันวันที่หนึ่ง โอ้โหแบบว่าลุกไปไหนไม่ได้เลย
อืม ก็คือชดเชยที่ผ่านมาไม่ได้กินเลย
ใช่ไม่ได้กินหนึ่งเดือนแบบว่าจัดเต็มที่เลย
โอ้โห ช่างพงนะไม่
<laughs>
ไม่ได้ชนช้างมาเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนเลยที
อืม ใช่
นะไปชนอีกทีตอนปีใหม่ก็จัดหนักเลย
อืมจัดหนักเลย
เล่นเอาไปไม่เป็นเลย
เครื่องเสียงแบบว่าขึ้นไปนอนบนบนบ้านนี่นอนแทบไม่ได้
หลังคากระเพื่อม
ใช่แท่แท่แท่อยู่เอ้ย
แจ๋วมาตรฐานเลยสิ
<laughs> ใช่นะฮะ
แม่เขาสนุกสนานในฮาของเราเงียบ
<coughs> เงียบ
นั่งกินก็ สองคนกินแกงหน่อไม้มั่งกินโน่นนี่นั่นกินกุ้งก็ไม่อร่อย
อืม
กินหมูกระทะก็เหงา
อ่าอันนี้ผมรีบมานะนี่เห็นแอดไนบอกว่าเตรียมเดินทาง
ใช่ ใช่มันมันต้องอย่างนั้นนะนะเอฟ
เออ
ซีถ้า
เตรียมเดินทางนะผมยังอยู่อำเภอวังสามหมออยู่เลย
อืมมันต้อง
เฮ้ยว่ะจะทันไหมเนี่ยว่ะ
ที่ไหนได้มาก่อนผมอีกถ้าเกิดผ่มไม่ติดดูบ้านเพิ่มเติมอีกสองหลังนี่ผมมาถึงก่อนแล้ว
ใช อืมอ่ะเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเนาะก็
ใช่ โอเคประมาณนี้
ยินดีต้อนรับนะฮะเอ่อพี่น้องของเราเข้ามา
ครับผม
เนาะ
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับผมสวัสดีครับ
ในวันปีหกหกนะฮะสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ